สวัสดีครับผมสวัสดีครับมือซ้ายให้โชคมาพบกับท่านอีกเช่นเคยนะครับเป็นประจำทุกวัน จันทร์พุธและศุกร์ กับแนวทางตัวเลขของลาวพัฒนานะครับ วันนี้วันพุธที่ ยี่สิบแปด มกราคม หกเก้า ก่อนที่ท่านจะเข้าไปดูไปชมไปร่วมวิเคราะห์หาแนวทางเลขเด่นด้วยกันกับผมนะครับ ท่านช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดแจ้งเตือนและช่วยดูโฆษณาให้ช่องมือซ้ายให้โชคสักนิดนะครับ ดูโฆษณาให้ผมจะหน่อยเด้อพี่น้องครับ ท่านใดที่ยังไม่กดติดตามก็ช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมือซ้ายให้โชคสักนิดนะครับ ผมจะพยายามสรรหาแนวทางที่คิดว่าน่าจะเป็นไปได้มากที่สุด เลขน่าจะเด่นที่สุดและน่าจะเกิดประโยชน์ที่สุด นำมาให้ท่านได้พิจารณาอีกทีในทุกๆวันจันทร์พุธและศุกร์กับแนวทางตัวเลขของลาวพัฒนานะครับ เดี๋ยวเราเช็คผลลาวพัฒนาเมื่อวันจันทร์ที่ ยี่สิบหก มกราคม หกเก้า ก่อนนะฮะ เด่นสีแดงครับ เจ็ดแปดเก้า ผมมั่นใจว่ามาแน่ มาแน่ เจ็ดแปดเก้า ผมบอกว่าท่านนำไปใช้เป็นเลขเด่นหรือไปจับคู่กับเด่นของอาจารย์ท่านอื่นๆเนี่ยเพราะว่ามันเกิดประโยชน์ ผมนำเสนอแบบนั้นนะครับ แล้วก็เลขประกบ หนึ่ง สาม สี่ ห้า หก ผลสรุป ลาวพัฒนาออก เก้า สาม สอง ล่าง ศูนย์ เก้า เด่นสีแดง เก้า มาล่างนะครับมาล่างแต่เลข จับคู่ไม่มานะครับ ไม่มา แดงประกบน้ำเงินไม่มานะครับผมมีแต่ เก้า สาม แต่บนออก เก้า สาม สอง นะครับ เข้าแต่เลขเด่น เก้า ล่างอย่างเดียวนะครับแต่ชุด สอง ตัวบน สอง ตัวล่างไม่มานะครับ วันพุธนี้ความตั้งใจความพยายาม ผมจะต้องทำให้สำเร็จให้ท่านที่เข้ามาดูมาชมในช่อง มือซ้ายโชคมีทรัพย์รับโชคให้ได้นะครับ วันพุธนี้ชุดบนชุดล่างต้องมีต้องมาขอให้ทุกท่านเฮงเฮงปังปังรวยรวยนะครับ มาดูแนวทางตัวเลขลาวพัฒนา ประจำวันพุธที่ ยี่สิบแปด มกราคม หกเก้า กันต่อเลยนะครับ สีแดงครับเลขเด่น เลขเด่น สอง เจ็ด แปด สอง เจ็ด แปด มีมาแน่ไม่บนก็ล่างอย่างน้อยตัวถึงสองตัวนะครับ ผมมั่นใจว่า สอง เจ็ด แปด เนี่ยมาแน่ ท่านเอาไปใช้เป็นเลขเด่นก็ได้นะครับ ใช้เป็นเลขเด่นหรือ หรือเอา สอง เจ็ด แปด ผมไปจับกับ ของอาจารย์ท่านอื่นๆหรือเลขเลขเด่นของท่านก็ได้นะครับถ้าไม่ตรงกัน มันก็จะเหลือน้อยชุดนะน้อยชุดในแบบฉบับสไตล์ของท่านแน่ๆ สอง เจ็ด แปด ต้องติดไม่บนก็ล่างตัวหนึ่งนะครับ จัดชุดกันเหนียวฮะ จัดชุดกันเหนียวเป็น สองเจ็ด สองแปดและ เจ็ดแปด สีน้ำเงินนะครับสีน้ำเงินเลขประกบศูนย์ หนึ่ง สาม ห้า เก้า ศูนย์ หนึ่ง สาม ห้า เก้า เอามาจับคู่กับเด่นสีแดงสอง เจ็ด แปดจับคู่เลขประกบสีน้ำเงินศูนย์ หนึ่ง สาม ห้า เก้า จัดออกมาเป็นชุดบนชุดล่าง แบบนี้นะครับ เด่นสองนะครับเด่นสอง ก็จะได้ สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง สาม สอง หก สอง เก้า สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง สาม สอง หก สอง เก้า เน้นนะครับ เน้นสอง ศูนย์ เน้น สอง หนึ่ง เน้น สอง หก เด่นเจ็ดนะครับเด่นเจ็ด เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สาม เจ็ด หก เจ็ด เก้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สาม เจ็ด หก เจ็ด เก้า เน้นนะครับเน้นเจ็ด ศูนย์ เน้น เจ็ด หนึ่ง เน้น เจ็ด หก เด่นแปดนะครับเด่นแปด แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สาม แปดหก แปดเก้า แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสาม แปดหก แปดเก้า เน้นนะครับ เน้น แปดศูนย์ เน้น แปดหนึ่ง และเน้น แปดหก สามตัวสองชุดนะครับสามตัวสองชุด หก สองศูนย์ และ เก้า แปด หนึ่ง พิจารณาดูนะครับแนวทางตัวเลขที่ผมนำเสนอให้ท่านได้ดูได้ชมกันท่านดูแล้วเห็นแล้วรู้สึกอย่างไรบ้างครับมั่นใจไหมว่าจะมาโดนใจท่านหรือเปล่าชอบก็เอาไปใช้นะครับแต่ถ้าไม่ใช่ก็มองข้ามเพราะว่าทุกตัวเลขที่ผมนำเสนอเกิดมาจากการคำนวณด้วยสูตรและสถิติความน่าจะเป็นเท่านั้นเองนะครับ ผมคิดว่าดีชัวร์ใช่แล้วก็นำเสนอท่านได้พิจารณาให้ท่านได้ตัดสินใจอีกทีเพราะผมก็ไม่ทราบว่าผลรางวัลล่วงหน้าจะออกอะไรนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับท่านช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดแจ้งเตือนและช่วยดูโฆษณาให้ช่องมือซ้ายให้โชคสักนิดนะครับ อย่าเจ็บไปจนนะครับมือซ้ายให้โชคขออนุญาตส่งโชคเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ